สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับลูกสาวของเจ้า
น้องชาย น้องชายยาว
KF68 นะครับ เพิ่งคลอดได้บ่กี่ชั่วโมงครับ กำลัง
อะไร
ลุกกินนมได้ครับ
จะช่วยหนูยังไง
แข้งขากระดูกมาดีมากครับ ตัวเมียนะครับ ตัวนี้
พี่หวานเข้าไปกิน
พี่น้องเบิ่งเอาครับ
น้อง
ย่า
ขายังยาวเลยอ่ะ
ทายาทของ KF68 นะครับ
ตรงนี้มาเห็นขา
ถือว่า
ค่ะ
พอใจในระดับหนึ่งนะครับแข้งขากระดูก
แต่แม่มันน่ะล่ะ
อืม
นะครับมาดีครับ กับแม่วัวบ้านๆเขาเนี่ยนะครับ อัตราแรกคลอดนะครับ นี่ครับกำลังลุก
มันห่วงลูก
ขึ้น
ยืนลูกยืนนะคนเก่ง
สิกินนมนะครับเนาะ
สาวสวย เอ้ยสาวสวยคอด่างนะ
เล็บ คอขา
ยืนได้ไหมอะแม่
นะครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ กระดูก ครับ
เอ้ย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 
แข็งแรงครับคลอดได้บ่ ถึงชั่วโมงนะครับ ลุกย่างหากิน้นมได้แล้วนะครับ
โอ ขายาวมาก
นี่นะครับ
ขายาว
ตัวเมียเหรอแม่เหมือนเป็นตัวผู้เลย
เพื่อพี่น้องสนใจนะครับผู้ใดอยากได้
ขายาวจริงๆ
อ๋อนั่นสายลุงเหรอ
อยากผสม KF68 นะครับ
สายสะดือ
ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับพอ
ฟองนั้นไม่ใช่น้อง
ไหน
พันธุ์
นั่นน่ะ
ครับ KF68
เจ๊หวานเข้าไปกินอ่ะ
นี่แหละครับ คลอดแล้วย่างกินนมครับเป็นแม่ลูกแรกนะครับ
ลืมลืม
ช่วงแรกๆยังบ่ชินนะครับยังบ่ยอมให้ลูกกินนมครับ
ใหญ่มาก
ผ่านไป 2-3 ชั่วโมงครับ เขาก็ยอมให้ลูกกินนมแล้วนะครับ
ถูก
น้ำนมดีครับงัวแม่นี้นะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
เต้านมใหญ่ครับแต่ว่าหัวนมบ่ได้ใหญ่ครับ
อย่าเตะลูก
หัวนมลูกสามารถดูดได้เลยนะครับ
ลุกยังไม่คล่องเลย
แต่ช่วงแรกๆนะครับของแม่สาว
มันยังแบบว่า
ลูกแรกนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ยังบ่ชินนะครับบ่ยอมให้ลูกกินนมครับแต่ก็แป๊บเดียวครับ
เสียงดูดไหม
แป๊บเดียวเขาก็ยอมให้ลูกเขากินนมแล้วครับ รอเบิ่งพัฒนาการนะครับ
เรื่อยเลยอ่ะ
สำหรับ ลูกสาว KF68 นะครับ
ดูดยังไม่ติด
คลอดยังบ่ถึงชั่วโมงนะครับลุกขึ้นกินนมได้แล้วครับถือว่าแข็งแรงดีครับ แม่ก็กินหญ้ากินน้ำครับรอ น้องเขานะครับ ตอนนี้น้องทันได้ออกนะครับ หรือว่าลกทันได้ออก
เฮ้ยมันจะออกแล้วน่ะ
ออกไม่ได้หรอกมันติดเหล็ก
กำลังรออยู่ครับ
ลูกมันอะ
อ๋อ
ส่วนมากรกก็สิออกประมาณ
มันไม่แข็งขนาดนั้นหรอก
1 ถึง
มันก็อาจจะเห็นนมแต่ตามันยังมองไม่ค่อยเห็น
3 ชั่วโมงนะครับ ที่เคยจากประสบการณ์ที่เคยรอนะครับเขาก็เอาน้ำผสมเกลือแน่นะครับ
หานมมาแต่มันยัง
ผสมเกลือก็ได้นะครับผสมน้ำตาลก็ได้นะครับ
อืม
ให้แม่มันกิน
เฮ้ยอยากกินนะเว้ย
นะผู้เฒ่าโบราณบอกว่า น้องมันสิออกเร็วๆนะครับรก
น้องหันหาแม่เด้อ
หรือว่ารกนะครับจะได้ออก
เจอละเจอละไปไปไป
ไปหานม
อืม
ยางบ่ทันได้แข็งครับ แต่ว่าหูจักกินนมแล้วนะครับ
แม่ก็เดินมาหน่อยสิ
สาวท้องแรกนะครับ ลูกตัวแรกของเขาเนาะ เบิ่งสันหลังเบิ่งโคนหางเนาะครับ ปีเล็บเสียบครับพี่น้อง กระดูกขาครับบ่ต้องพูดถึงครับ
ตาสวย
ถือว่า
คอขาวเลยนะ
พอใจครับ
เก็บไม่หมดแล้วแต่ขาใหญ่มาก
กับผลงานของ KF68 นะครับ
ขายาว
ขายาวขาใหญ่ กินนมไปแล้
กินนมแล้วกันนอนนะครับ
ว
กินนมทุกชั่วโมงครับเดี๋ยวให้เขาตื่นกินนมตลอดนะครับ
แม่
วัว
รอเบิ่งพัฒนาการเรื่อยๆครับ
กินอะไร
นี่เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งนะครับ นี่ผ่านไป10วันแล้วนะครับ 10 มื้อครับ
ตกใจ
ของลูก
ต่างคนต่างตกใจ
KF68 นะครับ มาเบิ่งพัฒนาการเขาต่อเลยนะครับ ภายในคลิปเดียวเลย นี่ครับเบิ่งท่ายืนครับ เบิ่งกระดูก
เมษาทำไมคะวาย
นะครับลูกงัวแค่ 10มื้อนะครับ
เธอกลัวเราเราก็กลัวเธอ
แข็งแรงนะครับน้ำนมแม่ดีนะครับ
หืม เมษา
แป๊บเดียว
อย่าให้แม่เธอขู่เราอีก
แข็งแรง เบิ่งท่ายืนเลยครับ นี่ลูกงัว10มื้อนะครับ ความย่นเนื้อหนังกำลังมาครับ ตอนคลอดมีแต่กระดูกนะครับ ตอนนี้เริ่มมาแล้วครับ นี่ครับ เบิ่งท่ายืนของเขานี่ครับ แม่เขา กินนมครับ
อ๋อ ขู่นะ
ลูกสาว KF68 นะครับ อายุได้10วันครับ ปานตัวผู้ครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นตัวแม่นะครับแล้วก็คอลายนะครับ
ตัวแรก
ส่วนเป็นอย่างคอเขาคือลายนะครับ แม่ของเขาเป็นลูก cy-096 นะครับ ผสมกับ KF68